ศิลปะของการบอกลา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องอ่านดินอ่านฟ้านะครับ ผมเชื่อว่าทุกๆคนคงต้องผ่านการบอกลากับหลายๆคนนะครับในชีวิตเรานี้ วันนี้นะครับจะมาเล่าถึงศิลปะการบอกลานะครับ ศิลปะของการบอกลาคือการออกจากสถานการณ์หรือความสัมพันธ์ในลักษณะที่สง่างาม และมีความเคารพต่อผู้อื่นและตนเอง การบอกลานั้นไม่ได้หมายถึงการจากลาในเชิงกายภาพเพียงอย่างเดียว แต่ยังครอบคลุมถึงการปิดฉากในทุกๆด้านของชีวิต เช่น การสิ้นสุดความสัมพันธ์ การออกจากงาน หรือแม้กระทั่งการบอกลาในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งของชีวิตนะครับ การลามีหลายรูปแบบ และหากทำอย่างถูกต้องและมีสติ จะช่วยให้เราสามารถปิดฉากเรื่องราวเก่าๆ และเปิดโอกาสให้เราเริ่มต้นสิ่งใหม่ได้อย่างสง่างาม องค์ประกอบสำคัญของศิลปะของการบอกลานะครับ 1. ยอมรับความจริง การยอมรับว่าบางสิ่งในชีวิตนั้นไม่สามารถดำเนินต่อไปได้ เป็นขั้นตอนแรกของการบอกลาที่สง่างาม การปฏิเสธหรือหลีกเลี่ยงความเป็นจริง จะทำให้การลาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความสับสน การยอมรับความจริงไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้ แต่เป็นการเผชิญหน้ากับสิ่งที่เกิดขึ้น และปล่อยให้มันผ่านไป การรับรู้ว่าความสัมพันธ์หรือสถานการณ์ใด ๆ ได้สิ้นสุดลง จะทำให้เราสามารถจัดการกับความรู้สึกและเริ่มต้นใหม่ได้ง่ายขึ้น การยอมรับนี้ยังช่วยให้เราเข้าใจว่าไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิตจะคงอยู่ตลอดไป 2. การแสดงความขอบคุณ การขอบคุณเป็นการสร้างความรู้สึกบวกในการลา ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ การทำงาน หรือช่วงเวลาสำคัญในชีวิต แม้ว่าการลาเป็นเรื่องที่ยากลำบาก การขอบคุณช่วยให้เราระลึกถึงสิ่งดีๆ ที่ได้รับมา ตัวอย่างเช่น การขอบคุณเพื่อนร่วมงานที่คอยสนับสนุน หรือการขอบคุณคนรักสำหรับความทรงจำดีๆ การแสดงความขอบคุณเป็นการเคารพทั้งตัวเองและผู้อื่น และทำให้การจากลาเป็นเรื่องที่เต็มไปด้วยความหมาย และการยอมรับ 3. การสื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจ เมื่อถึงเวลาที่จะลา การสื่อสารที่เปิดเผยและตรงไปตรงมาช่วยลดความเข้าใจผิดและความสับสน การจากไปโดยไม่สื่อสารอะไรทำให้เกิดคำถามและความเจ็บปวดในภายหลัง การบอกความรู้สึกที่แท้จริงอย่างตรงไปตรงมา เช่น ความเสียใจ ความต้องการที่จะเดินต่อไป หรือเหตุผลที่ต้องลาออกจากงาน จะช่วยให้ทั้งสองฝ่ายเข้าใจสถานการณ์และสามารถจบเรื่องราวได้อย่างชัดเจนและเป็นมิตร 4. การรักษาความสัมพันธ์ในแง่ดี การจากลากันไม่จำเป็นต้องหมายถึงการตัดขาดความสัมพันธ์อย่างสิ้นเชิง การรักษาความสัมพันธ์ที่ดีในฐานะเพื่อนหรือผู้รู้จักเป็นสิ่งที่ทำได้ ตัวอย่างเช่น เมื่อเราลาออกจากงาน การบอกลาหัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงานอย่างสง่างาม และมีมิตรภาพอาจทำให้เรามีเครือข่ายที่ยังคงช่วยเหลือกันในอนาคต การสร้างรอยยิ้มและความเข้าใจในช่วงสุดท้ายของความสัมพันธ์ จะทำให้ทุกฝ่ายรู้สึกดี และทิ้งความประทับใจที่ดีไว้เสมอ 5. การให้โอกาสตัวเองและผู้อื่น การลาเป็นโอกาสให้ทั้งเราและผู้อื่นได้เริ่มต้นใหม่ การปล่อยวางและไม่ยึดติดกับอดีตเป็นสิ่งสำคัญในการเติบโต ตัวอย่างเช่น ในความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถไปต่อได้ การปล่อยให้คนทั้งสองฝ่ายมีโอกาสค้นหาความสุขในชีวิตใหม่ จะช่วยให้เกิดการเติบโตและพัฒนาตนเอง การให้โอกาสนี้ไม่เพียงแต่ปลดปล่อยตัวเราออกจากความทุกข์ แต่ยังช่วยให้ผู้อื่นได้เริ่มต้นชีวิตใหม่เช่นกัน 6. การจดจำความสำคัญของเวลา การเลือกเวลาที่เหมาะสมในการลานั้นเป็นศิลปะที่ต้องใช้ความรอบคอบ การรีบร้อนเกินไปอาจทำให้เรื่องราวจบลงอย่างไม่ดี ขณะเดียวกันการยืดเยื้ออาจทำให้ความสัมพันธ์เสียหาย ตัวอย่างเช่น การรู้ว่าความสัมพันธ์หนึ่งได้หมดความหมายไปแล้ว การรอให้ถึงเวลาที่เหมาะสมในการสื่อสารและบอกลากัน จะช่วยให้เรื่องราวจบลงโดยไม่ทิ้งบาดแผล การรู้ว่าเมื่อใดควรก้าวออกจากสถานการณ์ จะทำให้การลาเป็นไปอย่างสง่างาม 7. การวางแผนสำหรับอนาคต การลาที่ดีควรมาพร้อมกับการเตรียมความพร้อมสำหรับการเริ่มต้นใหม่ เช่น การลาออกจากงานควรมีแผนสำรองในการหางานใหม่ หรือการจบความสัมพันธ์ควรมีวิธีดูแลจิตใจตัวเองหลังจากนั้น การวางแผนสำหรับอนาคตเป็นการเตรียมตัวที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ การวางแผนไม่เพียงแต่ช่วยให้เราเดินต่อไปได้อย่างมั่นคง แต่ยังทำให้เรามีความหวัง และมีเป้าหมายใหม่ในชีวิต การลาอย่างสง่างามไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นทักษะที่สามารถพัฒนาได้ หากเราเข้าใจและปฏิบัติตามองค์ประกอบเหล่านี้ การลาจากสิ่งเก่าจะเป็นการเปิดประตูสู่โอกาสใหม่อย่างมีความสุขและสงบ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับศิลปะของการบอกลานะครับ เพื่อนๆได้เคยบอกลาใครไหมครับ และการบอกลาของเพื่อนๆจบไปได้ด้วยดีหรือเปล่าครับ ดีไม่ดียังไงลองคอมเมนต์มาบอกกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากให้เพื่อนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ